สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะแหม่มก็พามาชมด้านหลังแปลงที่ดิน 19 ไร่ 3 งาน 75 ตารางวานะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะตั้งอยู่ติดถนนสุรนารายณ์ตำบลโคกสูงอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ตรงส่วนนี้จะเป็นบ่อน้ำที่อยู่ด้านหลังแปลงที่ดินนะคะ จะมีทั้งหมด 3 บ่อด้วยกันนะคะ ส่วนตั้งแต่บ่อน้ำไปจนถึงด้านหน้าแปลงที่ดินที่ติดถนนสุรนารายณ์เราถมเรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงนี้เป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะคะ พร้อมโอนเลยนะคะ ความกว้างติดถนนสาธารณะถนนสุรนารายณ์ด้านหน้านะคะ 130 เมตรนะคะ โดยประมาณและส่วนความลึกประมาณ 200 กว่าเมตรนะคะ ส่วนของแปลงนี้นะคะก็คือเป็นที่ดินที่ถมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีบ่อน้ำ3บ่อด้วยกันนะคะ หากลูกค้าที่ต้องการทำเลทองแบบนี้นะคะ ติดถนนสุรนารายณ์และราคาขายถูกมากๆ แนะนำแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลโคกสูงอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ สนใจเป็นเจ้าของโทรหาแหม่มได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ที่เบอร์ 063-841-2188 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID 063-841-2188 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ และช่อง YouTube ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะรับชมช่อง YouTube ช่อง คลิปฉบับเต็มของเราได้นะคะ แล้วก็หากสนใจพิกัดโฉนดนะคะ รูปภาพแปลงที่ดิน หรือว่าจะเป็นในส่วนของคลิปวิดีโอนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับแปลงนี้แนะนำทำโครงการต่างๆได้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นบ้านจัดสรรนะคะ หรือว่าจะเป็นโกดังโรงงานคลังสินค้านะคะ ในส่วนของ โชว์รูมต่างๆก็เหมาะมากๆเลย เพราะว่าเป็นทำเลที่ติดกับถนนหลักอย่างถนนสุรนารายณ์และใกล้ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะคะ ที่ดินถมเรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นบ่อน้ำ3บ่อแบบนี้นะคะ ทุกคนหากสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ